สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะชื่ออาทิยุทธค่ะ
ค่ะ ชื่อเล่นคะ
ชื่อนุชค่ะ
ค่ะ คุณนุชปัจจุบันเรียนเอ็นอะไรอยู่คะ
N2 ค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันคุณนุชทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่คะ
ทำงานแล้วค่ะ
ค่ะ มีอาชีพอะไรคะ
เป็นล่ามค่ะ
อ๋อเป็นล่ามนะคะ ค่ะ อยากจะเรียนถามคุณนุชว่าคุณนุชมีความรู้สึกประทับใจที่ได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์ยังไงคะ
คือตอนแรกที่มาเลยเนี่ยคือปกติแล้วนุชยังไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนนะคะแล้วก็มาเรียนกับอาจารย์ก็สนุกดีก็มีอาจารย์ก็ยกตัวอย่างที่แบบว่าบางทีเรานึกไม่ถึงว่าน่าจะใช้ได้นะอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็ในเรื่องงานด้วยค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะแนะนำมาที่เรียนกับอาจารย์แบงค์นะคะเพราะว่าเรียนแล้วสนุกค่ะได้ความรู้เยอะด้วยค่ะ
คุณนุชมีอะไรจะฝากบอกไปถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ค่ะก็ณตอนนี้นะคะคืออยากจะเอาความรู้กับอาจารย์กลับไปเยอะๆก็อยากจะฟังเรื่องราวต่างๆเพราะว่าอาจารย์มีประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะค่ะแล้วก็ฟังแล้วก็จะนำกลับมาใช้กับการของตัวเองแล้วก็ชีวิตประจำวันด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ